โอเค ก็สำหรับวันนี้ฮะผมมาในธีมที่บอกไปเมื่อกี้ set นะฮะ protect แล้วก็ don't forget to manage ครับ เพราะว่าหลายองค์กรเนี่ยเราลงทุนไปแล้วนะครับ แต่การ maintain ให้ระดับของdata security ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ต้องขอบคุณ session ก่อนหน้านี้หลายๆ session ด้วยที่ได้อธิบายในมุมมองของที่ว่าเราควรจะเก็บ ข้อมูลยังไง ข้อมูลมีลักษณะไหนบ้างที่ต้องเก็บนะฮะวันนี้ผมก็มาโฟกัสอย่างเดียวเลยฮะเรื่องการทำ Data Protection นะฮะก่อนที่จะไปเริ่มตัวแรกนะครับผม เรามาดูransomware report นะฮะของทาง Sophos ที่เราทำ survey เมื่อต้นปีนะฮะจากประมาณสัก 5,600 องค์กรฮะ sizing ขององค์กรก็อยู่ประมาณสัก 100ถึง5,000 user นะครับผมจะเห็นตัวเลขตัวแรกฮะ66%ขององค์กรเนี่ยเรียกว่าได้ถูก ransomware โจมตีแล้วก็ 65%นะฮะตัวเลขตัวที่2เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขา encrypt data สำเร็จการ encrypt data สำเร็จแปลว่าโจมตีสำเร็จถูกไหมฮะมันก็มีผลต่อเนื่องมาจนถึงว่าถ้าเกิดในองค์กรของประเทศเรานะฮะโดนโจมตีเนี่ยสัก 65%มีการขโมยข้อมูลออกไปได้ มีการทำ data encryption ไปได้เนี่ยมันก็ เรียกว่า มีความ กังวลในเรื่องของการดูแลบริหารจัดการเรื่องของ data protection นะฮะแล้วก็ 72%ขององค์กรทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่จำนวนการโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าความซับ ซ้อนนะฮะแล้วก็ผลกระทบของการโดนโจมตีด้วย ransomware เนี่ยก็มีเรียกว่า เติบโตขึ้นด้วยนะครับแล้วจะเห็นตัวเลขตัวสุดท้ายครับประมาณสัก 800,000 กว่าเหรียญหรือประมาณสัก 30 ล้านบาทเนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยนะฮะที่องค์กรเนี่ยจ่ายเงินเพื่อกู้คืนตัว Data นะฮะลองจินตนาการดูครับว่าเราเอาเงินก้อนนี้มาลงทุนกับระบบป้องกันภัยที่ดีนะครับอาจจะไม่ต้องถึงก้อนนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าได้ประโยชน์ที่สูงกว่าการกู้คืนระบบนะฮะทำไมต้อง ransomware ครับเพราะว่าจาก report เนี่ยเราจะเห็นว่า ransomware เนี่ยเป็นรูปแบบการโจมตีหลักๆเลยนะครับของปี 2020 2021 เนี่ยจะเห็นได้ประมาณสัก 82% 73% เนี่ย เป็น ransomware ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องกลับมาย้อนคิดดูว่าแล้วมันเข้ามาได้ยังไงนะครับเราก็มาดูว่า ต้นสายปลายเหตุของการโดนโจมตีมันเกิดจากอะไรนะครับตัวแรกเลยครับที่ผมอยากให้เห็นก็คือตัวขออภัยฮะเนี่ยฮะ ช่องโหว่ของซอฟต์แวร์อุปกรณ์นะครับแต่ผมก็อยากจะเน้นอีกอันหนึ่งคือจริงๆพนักงานหรือว่า user ของเราเนี่ยก็อาจจะมีความ เป็นช่องโหว่ที่นำพาเอาพวกภัยคุกคามเนี่ยเข้ามาในองค์กรได้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะ protect ตัวนั้นยังไงนะครับจะเห็นอีกก้อนหนึ่งครับที่สูงเหมือนกันประมาณสัก 36% ครับเป็น unknown นะครับตรงนี้เนี่ยที่เป็น unknown เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าช่องทางที่เขาเข้ามามายังไงเช่นเราอาจจะไม่ได้ระบุว่าเป็นการแพร่กระจายผ่าน USB นะฮะเป็นการแพร่กระจายผ่าน VPN นะครับหรือว่าเป็นการทำงานอย่างอื่นๆที่เข้ามานะครับก็อันนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเข้ามา ทางไหนแล้วเนี่ยแล้วเราจะปกป้องยังไงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับคราวนี้ตัวแรกเลยครับของธีมวันนี้คือการเซตนะครับผมอยากให้พวกเราตั้งเป้าก่อนว่าเป้าหมายของการทำ Data Protection เนี่ย ขององค์กรของท่านนะฮะจะ ต้องการขนาดไหนเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งผมมี แนะนำอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะฮะหนึ่งก็คือ การ stop นะฮะหรือว่าการยับยั้งการโจมตี hacking malware นะครับส่วนที่ 2 คือถ้าเกิด อุปกรณ์นะครับหรือข้อมูลเนี่ยสูญหายออกไปแล้วเนี่ยเราจะปกป้องมันยังไงต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับการลด impact ของการทำเรียกว่า human error หรือว่าเราอาจจะด้วย unknown นะครับเราไม่รู้ว่าเรา ควรจะทำอะไรยังไงนะครับอันนี้ความไม่รู้คือจุดอ่อนที่น่ากลัวที่สุดนะฮะวันนี้มี3 goal ด้วยกันแล้วแต่ละ goal เราจะ มีเครื่องมือช่วยท่านยังไงได้บ้างนะฮะเรามาดูกัน นะครับ กับตัวที่ 2 คือการ protect นะครับผม stop malware ครับก่อนที่เราจะไปยับยั้งเขาได้เนี่ยเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า เขาเข้ามายังไงวิธีการคิดแนวคิดของแฮกเกอร์เขาคิดยังไงนะฮะซึ่งถ้าเกิดเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยจะเหมือนกับเป็นโซ่นะฮะซึ่งหลายๆท่านก็จะพอจะทราบว่ามันเรียกว่า attack kill chain หรือว่า cyber kill chain นะครับถ้าเกิดเห็นในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่ามาเก็บข้อมูลมาดูสแกนมาดู target ก่อนว่าเขาจะโจมตีองค์กรของท่านได้ทางไหนได้บ้างนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าหลายๆองค์กรเราใช้อีเมลเป็นหลักอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยช่องทางอีเมลก็อาจจะเป็นช่องทาง แรกๆที่เขาเลือกนะฮะว่าจะโจมตีองค์กรนะฮะพอวันที่2นะฮะพอเขาได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลขององค์กรของท่านเรียบร้อยแล้วเขาก็มาวางแผนการโจมตีเขาก็จะมาดูว่าเขาจะต้องเตรียมเครื่องมืออะไรบ้างนะครับพอไปถึงขั้นตอนที่3เขาจะส่งการโจมตีเข้ามาไม่ว่าจะมาทางอีเมลมาทาง network มาทางอะไรก็ตามเนี่ยก็จะส่งเข้ามาในองค์กรแล้วก็ขั้นตอนที่4คือการทำ exploitation หรือว่าใช้ช่องโหว่ฮะที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ย เป็นตัวนำพาเอาการโจมตีเนี่ยเข้าไปในองค์กรนะครับแล้วพอไอการโจมตีนั้นน่ะมันหลุดเข้าไปในองค์กรได้แล้วนะครับมันก็จะเริ่มทำการติดตั้งตัว malware ติดตั้งตัวโทรจันติดตั้งการโจมตีต่างๆแล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปฮะคือการที่ malware say hello กลับไปที่แฮกเกอร์แล้วบอกว่าเอ้ยผมเข้ามาได้แล้วนะอยากให้ผมทำอะไรต่อเช่น เข้ารหัสข้อมูลนะฮะหรือเอาข้อมูลออกไปแล้วก็มีการเรียกค่าไถ่เกิดขึ้นถูกไหมฮะซึ่งอันนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทางแฮกเกอร์เขาก็จะเป็นการ control ต่อไปว่าเขาจะทำอะไรกับองค์กรของท่านที่โดน compromise หรือว่าโดนแฮกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยฮะ solution แรกที่ผมจะแนะนำก็คือในแต่ละองค์กรเนี่ยควรจะมองในเรื่องของ email security นะฮะซึ่ง email security gateway เนี่ย ที่ผม list มาให้นะฮะเป็น แค่ feature หรือว่าเป็นความสามารถเบื้องต้นที่ควรจะมีนะฮะอย่างเช่นการใช้ spam หรือ IP reputation การใช้ข้อมูลย้อนหลังของ รูปแบบของอีเมลหรือว่า IP address นะฮะมาเป็นตัวกรองก่อนกรองแบบหยาบก่อนว่าเวลามีคนส่งอีเมลมาเนี่ยเราจะกรองพวกอีเมลที่เป็นสแปมเป็น IP ที่แปลกประหลาดเนี่ยออกไปนะฮะพอมาตัวที่2นะฮะเขาก็จะมามองว่าเฮ้ยแล้ว sender เนี่ยเราตรวจสอบได้ไหมว่าเขามีความปลอดภัยหรือเปล่านะฮะก็คือสามารถตรวจสอบ sender ด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งในชื่อในตรงนี้อาจจะคุ้นๆบ้างนะ SPF นะฮะ DKIM DMARC นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันมีอะไรรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ครับฟีเจอร์ที่ควรจะมีก็คือเราสามารถที่จะ compare header anomaly ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยลองจินตนาการว่าซองจดหมายที่ส่งมาจากหน้าซองกับจดหมายที่อยู่ข้างใน header ที่อยู่ข้างในฮะเขา เรียกว่า มันมีความสอดคล้องอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่สอดคล้องกัน ตัวระบบ Email Security ก็ควรจะช่วยป้องกันองค์กรของท่านได้ พอมาถึงตัวที่ 4 ครับ เราใช้ AI ได้ด้วยนะฮะก็ ตัว BEC เนี่ยย่อมาจากคำว่า Business Email Compromise ใช่ไหมครับซึ่งมันก็มีลักษณะในการเลือกการโจมตีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเรามี AI ที่เรียนรู้ที่จะอ่านอีเมลได้เหมือนคน แต่คราวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ได้ว่าการเขียนอีเมลแบบสแปม การเขียนอีเมลแบบ phishing เป็นยังไงเนี่ย ตัว AI ตัวนี้ฮะก็จะช่วยกรอง ข้อมูลกรองพวกสแปมอีเมลออกไปจากองค์กรได้นะครับ แล้วทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องสแปมอีเมลฮะเพราะว่าตัวที่ 5 เลยครับ malware หรือว่าตัวพวกไวรัสเนี่ยมันอาจจะแฝงมากับอีเมลก็ได้นะครับ ไฟล์ที่เป็น .exe ไฟล์ที่เป็น .jpeg ไฟล์รูปภาพต่างๆนะที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันสามารถที่จะฝัง malware เข้าไปได้นะฮะไฟล์ document พวกนี้มี macro run ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย email security gateway ก็ควรจะมีความสามารถที่จะเรียกว่าทำการวิเคราะห์ไฟล์ได้ด้วย แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นครับ ส่งขึ้นไปทำเรื่องของ sandboxing หรือบางทีเราจะเรียกว่าเป็นการสังเกตพฤติกรรมนะฮะสังเกตพฤติกรรมของการเปิดอีเมล สังเกตพฤติกรรมของการรันของไฟล์ที่มันแฝงแนบเข้ามานะครับ ถ้ามองว่าเป็นการโจมตีเราต้องช่วยยับยั้งตรงนั้นออกไปได้นะครับ แล้วก็ตัวที่6ครับเรื่องของการที่ว่าหลังจากที่อีเมลเนี่ยมันหลุดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วบังเอิญว่าเราตรวจสอบได้ว่ามันเป็นอีเมลที่อันตราย ระบบ Email Security Gateway ก็ควรจะมีความสามารถที่จะไปดึงอีเมลนั้นกลับมานะครับ แล้วก็ทำให้ User ที่เขา รับอีเมลไปเนี่ยปลอดภัยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเบื้องต้นที่แนะนำว่าในการป้องกัน Email Security หรือว่าการเลือกใช้ Email Security Gateway เนี่ยควรจะมีฟังก์ชันประมาณไหนนะครับผม พอมาที่ 2 ครับ เรียกว่าเป็นพระเอกของการ protect องค์กรของเราเลย ซึ่งนั่นก็คือนะฮะ next generation firewall นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมีการ protect มีการป้องกันอยู่แล้ว ฟีเจอร์ที่ผมเขียนทางซ้ายมือทางขวามือทั้ง 9 ตัวนะฮะเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ควรจะมีการเปิดใช้งาน วันนี้ถ้าเกิดเรามี firewall อยู่ที่องค์กรเนี่ยลองกลับไปเช็คดูครับว่าเราได้เปิดการใช้งานพวกนี้หรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตลองยกตัวอย่างข้อ 6 ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เรื่องของการทำ SSL inspection การทำ SSL inspection หรือการตรวจสอบพวก traffic ที่มันถูก encrypt อยู่ครับ malware พวกนี้มันก็อาศัยช่องทางที่เขา encrypt มา แล้วก็อาศัยช่องโหว่หรือว่าการที่ firewall เนี่ยไม่ตรวจสอบ packet ที่ถูก encrypt ไว้หรือเข้ารหัสไว้เนี่ย เข้ามา deploy ในองค์กร ดังนั้นเนี่ย firewall ของเราเนี่ยควรจะมีความสามารถนะฮะที่จะ decrypt packet ได้ ตรวจสอบ packet ที่ถูกเข้ารหัสได้ แล้วก็ดึงตรงนั้นออกมาครับดูว่ามันมีความเสี่ยงจะมีผลกระทบกับองค์กรของเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ แบรนด์นะฮะก็จะมีเรียกว่าความท้าทายในการเปิดตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่ามันกิน resource กิน CPU ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่า sizing ของการทำ firewall sizing ของการเปิดฟีเจอร์ครบถ้วนตามนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วหรือยังนะครับผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งฮะ ข้อ 9 ครับ firewall บางตัวนะฮะเราสามารถที่จะดูพฤติกรรมของการใช้เว็บไซต์ของคนในองค์กรได้นะฮะคนในองค์กรเราปล่อยให้เขา ใช้ network องค์กรออกไปใช้อินเทอร์เน็ตข้างนอกนะครับ หรือแม้แต่อาจจะเขาติดมัลแวร์มาแล้วด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็ตัวมัลแวร์ที่มันฝังอยู่ในตัวเครื่องของเขาเนี่ยพยายามที่จะวิ่งออกไปหาเราเรียกว่า command control server หรือว่าเป็น hacker server นั่นแหละฮะพวก traffic พวกนี้ฮะเป็น malicious traffic นะฮะซึ่งถ้าตัว firewall เนี่ยสามารถที่จะดักจับได้ แล้วก็ดูพฤติกรรมได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้องค์กรของท่านเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือจริงๆ อาจจะมองว่าเป็นการ proactive ในการ ดูภาพรวมความปลอดภัยภาพรวมขององค์กรก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้อ 7 ครับกระโดดไปกระโดดมานิดนึงนะฮะวันนี้เป็น session สุดท้ายอาจจะง่วงนอนกันนะฮะลองกระโดดไปกับผมนิดนึงนะฮะ ข้อ 7 ครับ malware analysis ครับตัว firewall next gen firewall ปัจจุบันหลาย ๆ ค่ายทำได้แล้วนะครับ ซึ่ง ในมุมของทางเราเองเนี่ยเราทำ machine learning ด้วยในตัว firewall เลย ถ้ามี signature เยอะ hard disk ก็ต้องใช้เยอะถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดมี signature เยอะprocess ในการวิเคราะห์ว่า traffic แต่ละตัวที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะต้องไปตรวจสอบตาม signature เนี่ยมันก็กิน resource แต่ถ้าเกิดเราเอา machine learning มาดูวิเคราะห์ก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบยกไฟล์ที่เป็น good หรือเป็น bad อะไรออกไปได้ก่อนเนี่ยก็จะช่วยลดภาระของการทำงาน firewall ตัวที่ 2 คือมี Cloud Sandbox built in มาด้วย ถ้ายิ่งมี Cloud Sandbox built in มาเนี่ยเวลาที่เจอไฟล์ที่มันต้องสงสัย suspicious นะฮะแล้วเราส่งขึ้นไปตรวจสอบข้างบน offload การทำงาน firewall ออกมา ไฟล์ที่เอาไปตรวจสอบข้างบนตรวจสอบเสร็จนะครับทำ behavior analysis ทำการวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วแล้วค่อยส่งเป็น signature กลับมาบอกทาง firewall ว่าไฟล์ที่เราได้รับเข้ามาเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่านะครับผม วันนี้ยังมีอีกหลายตัวเลยฮะความสามารถของ next generation firewall นะฮะอย่างเช่นการทำพวก IPS ทำ threat prevention การ control application การใช้งานพวกนี้ครับก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ควรจะเปิดใช้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ร้ายนะฮะโจมตีเข้ามาในองค์กร แล้วก็ขโมยข้อมูลของท่านออกไปข้างนอกนะครับ มาอีกตัวหนึ่งฮะ เราพูดถึงการป้องกันระดับ network ไปแล้วนะครับ ลองมาดูในระดับ endpoint บ้างนะฮะ ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าแต่ก่อนเราลงทุนในเรื่องของ antivirus เราก็จะช่วยวิเคราะห์ไฟล์นะครับว่า antivirus เนี่ยมีไฟล์ตัวนู้นตัวนี้มาเราตรวจสอบแล้วเป็นไฟล์ที่ดีหรือไม่ดียังไงบ้างนะครับ ปัจจุบันมันก็มี เรียกว่าการพัฒนา develop มาเรื่อยๆ จนมาถึงคำว่า next generation endpoint security ด้วยนะครับ ซึ่งพวก basic การ protect ต่างๆ ที่เราทำการสแกนไฟล์การใช้ machine learning ในการวิเคราะห์ไฟล์เนี่ยก็มีอยู่ในตัว next gen endpoint security นะครับ พอมาดูอีกข้อหนึ่งฮะถ้าเป็นพวกmalware ที่มันหลุดเข้ามาในองค์กรนะครับเขาพยายามที่หรือแฮกเกอร์ที่เขาสามารถที่จะเข้ามาในองค์กรได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะทำก็คือต้องติดตั้งอะไรบางอย่าง ต้องรันสคริปต์อะไรบางอย่าง ต้องไปแก้ไขไฟล์ เมื่อกี้ได้ยินคำว่า File Integrity Management ถูกไหมฮะ พวกนี้ฮะที่จะเกิดขึ้นกับตัว endpoint ของเราเนี่ยเรา ตัว endpoint security ควรจะมีความสามารถที่จะ detect พวกนี้ได้ แล้วก็ สามารถที่จะจำกัดสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ เช่นแอปพลิเคชันแบบนี้ไม่อนุญาตให้ติดตั้งในเครื่องขององค์กรนะครับแอปพลิเคชันหรือ process นี้ไม่อนุญาตให้รันในองค์กร และความสามารถของ endpoint ที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกคือ ถ้าเกิดหลาย ๆ องค์กรใช้ตัว Power ตัว Windows นะฮะจะมีตัว process ที่เรียกว่าเป็น PowerShell ใช่ไหมฮะ มีเครื่องมือที่ใช้ในการ run command ต่าง ๆ จริง ๆ พวกนี้เป็นผมต้องเรียกว่าเป็น good process แต่ว่าแฮกเกอร์ใช้ good process เนี่ยมารันสิ่งที่เรียกว่า query หรือว่าการโจมตีระบบได้ สั่งให้มัน ไปดาวน์โหลดไฟล์ ไปดาวน์โหลดมาแวร์มาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย endpoint security ตรวจสอบแค่ process อย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องลงลึกถึง query ที่เขารันด้วยนะครับ ซึ่งก็ ตัว endpoint security พวกนี้นะครับ ก็ควรจะมีความสามารถแบบนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งครับผมให้ดูข้อ 9 anti ransomware นะครับ endpoint security ปัจจุบันนะฮะ เรา หลายมีวิธีการทำหลายแบบนะฮะแบบที่ 1 คือทำ full backup full backup ของไฟล์มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างถูกไหมฮะ full backup ก็คือเราอาจจะต้องใช้ resource เยอะในการเก็บ Data ในการ backup กิน storage เยอะแต่ว่าก็มีเรื่องของข้อดีก็คือมัน backup ทั้งไฟล์นะครับ กับอีกอันนึงคือทำเป็นแบบ partial หรือว่าเป็นแบบ segment ของไฟล์นะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะได้เรื่องของ speed ได้เรื่องของความเร็ว ได้เรื่องของความประหยัด resource พอตรวจสอบทำ backup เบื้องต้นนะครับ แล้วตัว ransomware พยายามที่จะเข้ารหัสข้อมูลของท่าน แล้วท่านมีตัว endpoint security ที่ดีๆเนี่ยมาช่วยดักจับ process ตรงนี้นะครับเขา backup ไว้ก่อนนะครับ แล้วพอเขาตรวจสอบว่า process ของการ encrypt เนี่ยเป็นของ hacker สิ่งที่ทำก็คือ terminate ตัว process แล้วก็ทำการ restore ตัวไฟล์กลับมา อันนี้ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะปกป้องไฟล์ของท่าน ปกป้องเรื่องของ Data ของท่านได้นะครับผม คราวนี้ มีอีกอันหนึ่งนะครับผมขอฝากคำว่า synchronize security นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีโซลูชันตัวหนึ่งฮะเป็นตัว firewall next gen firewall แล้วเรามีโซลูชันอีกตัวหนึ่งเป็นตัว endpoint security นะฮะแล้วเราทำการ synchronize กันนะครับ ข้อมูลของ firewall ข้อมูลของ endpoint synchronize กัน แล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า1บวก1มากกว่า2ฮะประโยชน์ที่ท่านจะได้รับในองค์กรเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับ เรามาดูตัวที่2ครับ ถ้าเกิดข้อมูลหรือว่าอุปกรณ์ของท่านเนี่ยหลุดออกไปเนี่ยเราจะป้องกันยังไงนะฮะ เราก็เอาง่ายๆเลยครับ ตัว UEM หรือว่า Unified Endpoint Management นะครับ หลักๆ หน้าที่หลักๆที่ทำก็คือการบริหารจัดการตัวสมาร์ทโฟนการแท็บเล็ตพวกนี้เวลาที่อุปกรณ์พวกนี้มันสูญหายออกไปเนี่ยหน้าที่หลักๆที่เราควรทำคืออะไรฮะ ลบ Data บริหารจัดการจากส่วนกลาง ควบคุมได้ว่า User ที่เขาเอาไปใช้เนี่ยเขาติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง Work Profile หรือว่าทำเป็น Enterprise Application Store ได้ เวลาที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการทำงานให้ดาวน์โหลดจาก App Store ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะควบคุม ความเสี่ยงการใช้งานของ Endpoint หรือ mobile ของ User ของเราได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ Data เราหลุดออกไปนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้สมมติว่ามันหลุดออกไปจริงๆ แล้ว อีกอันนึงคือ ถ้าเขา เราทำในเรื่องของการทำ device encryption ได้ด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำเป็น full disk encryption หรือว่าทำการ encrypt ตัว boot sector ของตัวระบบนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ องค์กร Data ที่เราต้อง protect เนี่ยมันไม่สูญหายออกไป หรือว่าถึงสูญหายออกไปทางแฮกเกอร์ก็ไม่สามารถที่จะแกะดูได้ว่าข้างในคืออะไรนะครับ ก็จะได้ช่วยในเรื่องของพวก compliance ด้วยนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เรื่องของ การลด impact ของ human error นะครับ หลาย ๆ องค์กรน่าจะมีการลงทุนในเรื่องของการทำ security awareness training นะครับ คราวนี้ก็จัดเป็นคลาสนะฮะ เรียกมา train ว่าวิธีการใช้ แล็ปท็อปยังไง วิธีการใช้แอปพลิเคชันยังไงให้ปลอดภัยใช้อีเมลยังไงให้ปลอดภัยฮะ ลองมองอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าเกิดมีการทำ awareness training แบบ automate ได้หรือว่า automation ได้ นะครับ เรามีโซลูชันบางอันฮะที่เราสามารถที่จะช่วยท่านได้ก็คือการ จัดทำตัวสแปมหรือ phishing ขององค์กรเอง แล้วลองสุ่มยิงออกไป สิ่งที่เราทำคือเรา test ว่าคนในองค์กรของเราครับเขามี awareness ในเรื่องของสแปมในเรื่องของ phishing มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราสามารถเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย แล้วถ้าเกิดมีใครบางคนฮะลองคลิกตัวลิงก์หรือว่าตัว phishing link spam อีเมลที่เราส่งไปเนี่ย เราสามารถที่จะทำ automation นะฮะ enroll เขามาที่ class training ที่เป็นแบบ on demand ได้นะฮะ ทางท่านก็สามารถอาจจะมีคลาสของท่านเอง หรืออาจจะใช้คลาสของทางvendor ที่เขามีให้ก็ได้นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ user เรา specific ไปเลยนะว่า user คนนี้เขามีความเสี่ยงเขาควรจะได้รับการ training เพิ่มเติมอันนี้จะได้หนึ่งคือเรื่องของ productivity ด้วย สองคือเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราต้องรอจัดสัมมนาเอาคนมาทำ training ในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งเนี่ยหนึ่งคือกิน resource กิน พลังงานมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามี solution แบบทำ automation แบบนี้ก็อาจจะช่วยทำให้องค์กรของท่านเนี่ย มี productivity ที่สูงขึ้นนะทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็มี awareness ที่ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็วัดผลเป็น percentage ได้ด้วยนะครับผม มาต่ออีกตัวหนึ่งครับ หลาย ๆ องค์กรน่าจะเริ่มใช้ Public Cloud มากยิ่งขึ้น คราวนี้เนี่ยคำถามคือความท้าทายในการใช้ Public Cloud เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะฮะ ต้องบอกว่า Data ที่อยู่บน Public Cloud เนี่ยมันก็คือมันสามารถทำ Public Access ได้ มันสามารถเข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ต ถ้าเรา control ได้ไม่ดีนะอันนั้นคือ เรียกว่าความท้าทายที่ 1 อันที่ 2 ครับ เรื่องของการ มองภาพของสิ่งที่อยู่บนคลาวด์ให้มันเป็นไดอะแกรมหรือให้มันเป็นรูปแบบที่เราจับต้องได้เนี่ยมันก็ มองดูได้ยากนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา เราสร้าง Database Server ขึ้นมาแล้ว เราเปิดให้เขาเข้าใช้จากอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ มีการทำ security control ยังไงนะครับ รวมถึงอีกตัวหนึ่งนะฮะ เราเรียกว่า IAM หรือว่าตัว Identity Access Management User แต่ละคนที่เราสร้าง Account ให้เขาอะครับ ที่อยู่บนนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยเข้าถึง resource อะไรยังไงได้บ้าง เราจะมองภาพตรงนี้ออกได้ยังไงบ้างนะครับ มีเครื่องมือช่วยเราได้หรือไม่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ น่าจะได้ยินคำว่า least privilege หรือว่าการให้สิทธิ์ การเข้าถึงข้อมูลนะครับกับ user ของเราตามหน้าที่ที่เขาควรจะได้รับนะครับ การให้เขาสามารถที่จะ complete ตัว task ของเขาได้ โดยการใช้สิทธิ์ที่น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการรีวิวอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ หรือถ้าเกิดสมมตินะฮะพนักงานคนหนึ่งบอกว่า ผมไม่สามารถเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ได้เพราะผมต้องใช้งาน เราอาจจะ แล้ว ทาง user เนี่ยเขาอาจจะต้องเป็น urgency มากๆเลยต้องเข้าไปใช้งานเนี่ยบางทีเราเปิดสิทธิ์ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ เราเรียกว่า expose ตัวระบบของเราออกไปหาอินเทอร์เน็ตมากเกินไปแฮกเกอร์อาจจะใช้ตรงนั้นเป็นช่องโหว่ในการเข้ามาดูดข้อมูลเข้ามาดูด Data ของเราได้นะฮะอีกส่วนหนึ่งครับ human error ถูกไหมฮะในเรื่องของการทำ configuration คราวนี้เนี่ยพอมันเปลี่ยนจากการทำ เป็น data center เป็น equipment เป็นอุปกรณ์ที่เรารู้ว่ามันเข้าทางไหนออกทางไหน เสียบสายไหนแล้วเนี่ยพอมันเป็น cloud ครับมันเปลี่ยนจากตัว สิ่งที่เราจับต้องได้มาเป็นเรื่องของการเขียนโค้ดอาจจะได้ยินคำว่า infrastructure as a code หรือว่า configuration as a code พวกนี้นะครับ การทำพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องถามว่าสิ่งที่เรา define ไว้สิ่งที่เราเขียนไว้เนี่ยมันมีช่องโหว่หรือเปล่า แล้วเรามีการรีวิวอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเราใช้พวก open source library ต่างๆ เราใช้ open source พวก image ในการรัน ผมยกตัวอย่างอย่าง WordPress ครับจริงๆ ถ้าไปดูใน AWS ใน Google Cloud Platform ใน Azure พวกนี้ก็จะเห็นว่ามี image จากหลายๆ ค่าย ให้บริการ WordPress ถูกไหมฮะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าในแต่ละค่ายที่เขาให้บริการ WordPress ตัว image ที่เขาเอามาเนี่ยมีช่องโหว่ หรือไม่มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในองค์กรก็ต้องมาดูในเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับ เรื่องของการทำพวก compliance นอกจาก PDPA แล้วมีอีกส่วนอื่น ๆ ที่จะ ต้องดูแลเหมือนกันนะ PCI HIPAA SOC 2 Type 2 ต่าง ๆ พวกนี้นะครับ คราวนี้ผมก็เลยจะบอกว่ามันมีโซลูชันตัวหนึ่งที่เราจะรู้จักในชื่อ common นะฮะ เรียกว่า Cloud Security Posture Management หรือเรียกสั้น ๆ ว่า CSPM ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วย สิ่งที่ผมบอกไปทั้งหมดเมื่อกี้ จับมาแล้วก็วาดภาพให้ท่านเห็น ดูความปลอดภัยให้ท่านได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านี่เลยฮะย้อนกลับมาตรง Share Responsibility Model ทาง Public Cloud เขาจะมีอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาจะต้องดูแลเรื่องของ Physical ให้ท่าน แต่สิ่งที่ท่านจะต้องดูแลเองก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน เรื่องของ Content แล้วโซลูชันที่มันอยู่ ในส่วนนี้ฮะที่จะต้องตอบโจทย์พวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีหลายส่วนเนาะแต่ตัวแรกที่เราอาจจะต้องดูก่อนเลยคือเราทำ assessment เราทำการวิเคราะห์ เราทำการตรวจสอบ cloud ปัจจุบันของเราได้หรือยังว่า มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน comply ตาม หลักเกณฑ์ตาม regulation ต่างๆ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทางบริษัท Sophos เองเรามี free tools ให้ท่านใช้นะฮะซึ่งก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายสไลด์ของวันนี้ครับ คราวนี้เราพูดมา 2 ตัวแล้ว set เราตั้ง goal ว่าเราจะ ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะปกป้อง Data ของเรา 2 คือ protection tools ต่างๆ เมื่อกี้พูดมาน่าจะเยอะมากนะครับ คราวนี้ตัวสุดท้ายเราจะ manage ยังไงให้ security posture หรือท่าทางของความปลอดภัยขององค์กรเราเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ maintain อยู่ level ตรงนั้นตลอดนะครับ ผมมี เรียกว่า จับมาสัก 6 ตัวหลักๆนะครับ ที่จะแนะนำว่าควรจะทำอยู่เสมอนะฮะลองดูที่ตัวแรกเลยครับ คือการทำ patching นะครับ แต่ผมเขียนดอกจันไว้ข้างล่าง มันก็มีความท้าทายเหมือนกันเวลาเราทำพวก security patching ต่างๆเนี่ยเวลาที่อุดช่องโหว่ใช่ไหมฮะเพราะว่าทางแฮกเกอร์จะใช้ช่องโหว่ในการที่จะโจมตีองค์กรของเราฝัง malware เนี่ย ข้อเรียกว่าความท้าทายแรกคือ change management ขององค์กร process ในการทำตรงนั้นนะฮะต้องได้รับการ approve มีการตรวจสอบ บางองค์กรอาจจะต้องเข้าระบบ test ก่อนก่อนที่จะขึ้นระบบจริง เพราะว่าการใช้แอปพลิเคชันบนระบบจริงอาจจะมีผลกระทบ ความ incompatibility หรือว่าความไม่เข้ากันของเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่านะครับหรือความเสถียรของเวอร์ชันใหม่พวกนี้มันเรียกว่าก็เป็นความท้าทายของการทำ patching เหมือนกันนะครับ ตัวที่ 2 ครับ เรื่องของการทำ security check up อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็มองในมุมของ preventive ก็ได้ครับมองในมุมของการทำงานเชิงรุกว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆ ตัว เรียกว่าความระบบความปลอดภัยต่างๆ ขององค์กรของเราเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่แล้วหรือยังต้องมีการปรับจูนอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงมาถึง ตัวที่ 3 ครับ ก็คือการทำ optimization Security configuration ยิ่งมีความซับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งกิน resource ในการวิเคราะห์มากเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะ optimize มันได้ เราลดความซับซ้อนของมันได้ ระบบ security ขององค์กรก็จะทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นต้องมีการทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวที่ 4 ครับ เราเรียกสั้นๆว่า cyber drill นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายก็คือการซ้อมหนีไฟนะครับ ในหลาย ๆ องค์กรมีเครื่องมือและ มีคนและ มี process และ มีสิ่งที่เรียกว่า playbook ที่บอกว่าถ้าเกิด incident แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย จะต้องไล่ตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 แต่ถามว่าเราต้องซักซ้อมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเรียกว่ามีการซักซ้อมอย่างต่อเนื่อง practice make perfect นะครับ ต้องมีการทำข้อ 5 ครับ security awareness training อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า the weakest link ก็คือการ unknowing ก็คือ user ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่รู้ เขาอาจจะไปคลิกโดน phishing ไปคลิก spam ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่สำคัญครับ ทางทีม security ขององค์กร ทางทีม IT ขององค์กรเป็นทีมที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้ามี knowledge มีความรู้ เราควรจะ keep ให้อยู่ในองค์กรให้ได้ ทำยังไงถึงจะอยู่ในองค์กรให้ได้นะครับ transfer ตัว knowledge ยังไงนะครับ เราก็ต้องบอกว่าทีมนี้ฮะ lifelong learning คือเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา threat การโจมตี evolve อยู่ตลอดเวลา คนป้องกันก็ต้องพัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ฟังดูแล้วเยอะมากมาย เรา Sophos ให้ท่านเลือกสองอย่าง ท่านอยากได้เครื่องมือ ท่านมาหาเรา ท่านอยากได้ expertise ท่านมาหาเรา ท่านอยากได้คน 24/7 proactive และที่สำคัญ predictive คือเราพยากรณ์ได้ด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากบริบทที่เราสามารถเห็นในองค์กรนะครับ เมื่อกี้ตอนต้นเลยผมพูดถึงคำว่า unknown นะครับ 36%ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาจากทางไหน สิ่งที่เราทำได้ก็คือการดูแลให้ดีที่สุดครับ ก่อนจะจบครับ ผมขออนุญาตฝากตัวนี้ไว้ Sophos นะครับ เป็นบริษัท Cyber Security as a Service เราให้บริการเยอะแยะมากมาย ถ้าเห็นในภาพนี้นะฮะ ก็เรียกทางเราเข้าไปได้ มี contact point อยู่ข้างล่างนะฮะ asean-th@sophos.com ครับ Endpoint Security Network Security Cloud Security และ Email Security มี Managed Service แล้วก็มีเครื่องมือให้ท่านสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ทุกอย่างพวกนี้ผมต้องบอกว่าCentralized Management ของเราชื่อว่า Sophos Central ฟรีสำหรับทุกอุปกรณ์ แล้วก็ใน summary ครับผม set นะครับ ตั้งค่าเป้าหมายของท่านนะฮะ ในมุมของ protection ฮะ invest ใน solution ที่ เรียกว่า right protection นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อย่าลืมนะฮะ บริหารจัดการให้ดี maintain security posture ขององค์กรให้อยู่ในระดับที่สูงที่สุด แล้วก็สุดท้ายครับ ขอฝาก Facebook ของทางเราไว้ด้วยนะครับ พิมพ์ว่า Sophos TH หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ ถ้าท่านต้องการ Cloud Assessment ครับ อยู่ตรงกลางครับ QR code นะครับ แล้วก็จริงๆ Sophos มี free tools ให้กับ Home User ด้วยนะครับ มีทั้ง Antivirus มีทั้งตัว Endpoint Security มีทั้ง Firewall Home Firewall นะฮะ มีทั้งตัว encryption สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็วันนี้ผมขอขอบคุณแล้วก็ ทาง TechTalkThai นะครับ ทาง Adapt นะครับ แล้วก็ จริงๆก็เป็น vendor ทุกท่านที่ให้ความรู้กับทางaudience ในวันนี้นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ ถ้ามีคำถามนะครับ พิมพ์ในช่องแชทแล้วเดี๋ยวทางทีมผมน่าจะรอตอบอยู่ครับ